อ่ะสวัสดีครับญาติมิตรแฟนครับ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็สิพามาแซ่บคือเก่าครับ ตามภาษาคนมักแซ่บเนาะ มื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์ วันพักผ่อนวันครอบครัวเนาะ ก็ไปทำบุญมา ทำบุญมาก็แวะตัดผมโอ้รอคิวตัดผมเครื่องมือครับ เสริมรอจักหน่อยเอา บ่ว่าหลายอย่างครับมื้อนี้ สิพามากิน ซี่โครงหมูย่างครับ นี่ เนาะซี่โครงหมูย่าง น้ำจิ้มตำเองครับแม่บ้านตำครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรตัวเองครับ สูตรของตัวเอง พร้อมครับผักสดๆกรอบๆขาดบ่ได้เลยครับพี่น้องครับ เอามา บ่หลายอย่างครับ มาลงมือแซ่บกันเลยครับมื้อนี้ ขออนุญาตใส่มือนะครับ นี่ ซี่โครงหมูย่างครับ โอ้แซ่บพี่น้อง อืมครับ มาเด้อครับพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ในประเทศต่างประเทศ ฟังไทยฟังลาวเนาะ มาแซ่บซี่โครงหมูย่างเหมือนกันครับ ย่างใหม่ๆครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บจนแบบที่ว่า ถ้ามีคนมาดึงหูออกตอนนี้วะเนี่ย โอ้ยจะมาหยอกนะแล้ว ครับ แซ่บพี่น้อง เป็นไหนแน่เนาะพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดฝนตกบ่ ปีนี้คือส่งสีแรง ตกกะบ่แห้ง ขออนุญาตแฮม กินย่ำกินได้พี่น้อง แซ่บย่ำแซ่บได้ ย่ำแซ่บบ่ได้เยินกันแซ่บครับ ขออยาก มีเวลาก็ลอง ซื้อมาย่างกินมื้อครับเด้อแซ่บอีหลี หมักกระเทียมพริกไทยรสดีครับ ทอดก็ได้ย่างก็ได้ แต่มื้อนี้หนุ่มเอกย่าง บ่าวเอกย่าง ม่วนบ่าวเอกย่างหรอกแม่บ้านย่าง บ่าวเอกหมูกินเนาะ แซ่บจ้อง เนื้อมันหลายนะครับ ซี่โครงหมู เนื้อหุ้มกระดูก เอามาย่างแซ่บหอม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย แหนดูกแซ่บ <laughs> ขออนุญาตแหนดูกมือ สุดยอด แซ่บครับ เป็นเมนูกับแกล้มได้กับข้าวได้ครับ มื้อนี้ย่าง กินเล่น ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ครับ ทาง YouTube ช่องบ่าวเอกพาแซ่บนะครับ มาละแก้ไปหน่อย แก้ไป มะระขี้นก เป็นสมุนไพร แซ่บครับพี่น้อง ย่างใหม่ๆโอ้หอมพี่น้อง แซ่บหลาย ส่วนน้ำจิ้ม <laughs> จับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อน คลิปหน้าไว้เจอกันไหมครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ